สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ยายอุพามาชมบรรยากาศทุ่งนานะคะ ที่นี่นาของยายอุเองนะคะ มาดูข้าวสวยๆ หลังจากฝนตกหนักมาหลายวันมีน้ำแล้วค่ะ น้ำเต็มคันนาแล้วเนี่ยเนี่ยค่ะ ล้นคันนาแล้ว หลังจากที่ข้าวใบเหลืองใบแดงใบส้มโดนฝนก็พากันเขียวชอุ่มขึ้นมานะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวยายอุจะพาเดินลงไปในคันนานะคะ น้ำเยอะมากเลยค่ะ ท่านผู้ชม นี่เราต้องเดินลุยน้ำลงไปนะคะ ข้าวยายอุหว่านปุ๋ยรอบสองแล้วนะคะ เนี่ย ข้าวปีนี้ไม่ค่อยสูงเหมือนปีที่แล้วค่ะ หวังว่าจะไม่ล้มเหมือนปีที่แล้วเนาะ ปีที่แล้วข้าวยายอุสูงมากแล้วก็ล้มไม่ได้ผลผลิตเลย ยายอุเดินลุยเดินลุยน้ำไปบนคันนานะคะ น้ำเยอะมาก นี่ค่ะ ข้าวก็สวยโอเคค่ะ ตกทุกวันเลยค่ะฝนช่วงนี้ นี่นู่นฝั่งนู้นเขากำลังหว่านปุ๋ยอยู่ค่ะ หว่านด้วยเครื่องหว่านปุ๋ย เครื่องพ่นค่ะ นี่ เดินลุยน้ำต้องใส่รองเท้าบูทด้วยนะคะ ป้องกัน ป้องกันไว้ก่อน กันเศษเปลือกหอยเปลือกอะไรเงี้ย แล้วก็พวกน้ำค่ะ แล้วก็เชื้อโรคที่อยู่ในน้ำ มีปลากระโดดด้วย เดี๋ยวยายอุ้ยจะพาเดินชม เดินเร็วไม่ได้ค่ะ <laughs> ต้องเดินช้าๆนิดนึง จะพาไปชมโคก โคกน้อยๆของยายอุ โคกกระเจี๊ยบ โคกหนองนาเล็กๆ เป็นโคกอยู่แต่ว่ายังยังไม่มีหนอง มีนา มีโคกแล้วแต่หนองยังไม่มีหนองก็รอปีหน้า ไม่รู้จะได้ไหม ลงทะเบียนขุดสระไปแล้ว ความฝันของยายอุ ทำโคกหนองนา อยู่กับไร่กับนากับสวน บั้นปลายชีวิต ยามแก่ชรา <laughs> ตอนนี้แก่แล้วอีกหน่อยก็จะชรา นี่ค่ะ ข้าวสวยๆค่ะ น้ำเยอะแยะเลยค่ะ ยายอูว่าจะตัดใบข้าวก็ไม่ได้ตัดเนาะ ช่วงนั้นมันแรงมากเลยยายอูก็ไม่กล้าตัด แต่พอฝนมาก็มาทีเดียวแบบน้ำเต็มเลย หลังจากหว่านปุ๋ยนะคะ แล้วก็ฝนตกมา โรคใบ ใบเหลืองใบแห้งก็หายค่ะ รู้สึกว่ามันหายไป ตรงนี้ที่มันเป็นหนักๆ ตรงที่อุดันดินขึ้นเนาะ แล้วข้าวมันก็ต้นเล็กๆ น้ำมาท่วมอีกแล้วค่ะ สงสัยจะไม่รอด น้ำมาท่วมอีกแล้ว รอบท่วมไปรอบนึงประมาณนี้แหละ เพราะตอนนั้นต้นข้าวยังอ่อนอยู่ แล้วรอบนี้ก็มาอีก ถึงเขาไม่ตายแต่เขาก็ไม่โต นี่ค่ะ โคกเล็กๆของยายอูค่ะ ปลูกกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบสูงมากเลย เมื่อไหร่จะออกดอกให้ชื่นชมก็ไม่รู้ <laughs> ปลูกครั้งแรก ปีแรก อันนี้ให้ดู ยายอูเอาหน่อหน่อไม้มาปลูกไผ่ กำลังออกยอด นี่ค่ะ ยอดของเขา แสดงว่ารอดเนาะ ปลูกโดนแรงๆพอดีมารดน้ำไม่กี่วัน อันนี้ใบโผล่ขึ้นแล้ว ปลูกสองต้น ต้นนี้ ก็ไม่แห้งนะกำลังออกออกหน่อเล็กๆ เนี่ยค่ะ กำลังออกหน่อเล็กๆ มีปลูกหน่อไม้ ปลูกต้นกล้วย มะละกอ มะละกอก็ไม่โต ก็จะมีชะอม มีชะอมอยู่ประมาณยี่สิบต้น นี่ค่ะ เอามาปลูกแซมแซมไว้ในโคก ทำทำไว้เนาะ เขาว่าลงมือทำคือคำตอบเนาะ ถ้าเราไม่ลงมือทำมันก็จะไม่เห็น รอดไม่รอดได้ผลผลิตไม่ได้ยังไง เราต้องลงมือทำดูก่อนเนาะ นี่ค่ะ ต้นกระเจี๊ยบก็สูง มีต้นมะม่วงด้วย อันนี้เป็นแก้วขมิ้น ปลูกมะม่วงแก้วขมิ้นแซมเอาไว้ ต้นกล้วยเนี่ยก็หลายเดือนแล้ว ไม่งามเลย ไม่ได้ใส่ปุ๋ย เอามาฝังทิ้งทิ้งไว้ นะคะ ก็จะมีเอาข้าวโพดมาลงไว้ ข้าวโพดข้าวเหนียวเอามาลงแซม ไม่รู้จะเกิดให้ไหมเนาะ ข้าวโพด ซื้อมาถุงละยี่สิบบาทอีกแล้ว <laughs> คราวที่แล้วก็ยี่สิบบาทมาได้ ได้ไม่กี่ฝัก แล้วเป็นฝักที่ไร้เม็ดด้วย เม็ดน้อย โอ้ต้นกระเจี๊ยบสูงมากเลยค่ะ ดูสิคะ อื้อหื อืม รอดูว่าเขาจะออกดอกให้ไหม โอ้จะพามุดเข้าไปในป่ากระเจี๊ยบไม่ไหวค่ะท่านผู้ชม คือเขาสูงแล้วก็หนาแน่นมากยายอุปลูกสามแถว ปลูกกระเจี๊ยบไปสามแถว อันนี้ก็แก้วขมิ้นมะม่วง แล้วก็ปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยง เอาไว้เป็นพี่เลี้ยงเขา เนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูไผ่ก่อน พาไปดูต้นไผ่ ยายอูปลูกไผ่ โอ้นี่มีอะไรให้ดู นี่ค่ะต้นมะกอกของยายอู มี ติดผลอยู่สี่ผลค่ะ จะได้กินไหมเนาะนี่ค่ะเขาแอบอยู่ในป่ากระเจี๊ยบไม่มีคนเห็นเนาะ อืมหวังว่าจะไม่มีคนเห็นแล้วมาเก็บไปก่อนนะ ต้นมะกอกก็มะกอกน้ำเนาะ ข้าวโพด ชะอมค่ะอันนี้ชะอม แถวนี้ยายอุปลูกชะอม เวลาที่ถ้าเราตัดกระเจี๊ยบออกแล้วเจ้าอมเขาก็จะขึ้นมาแทนเนาะ เป็นพืชที่ปลูก ปลูกครั้งเดียวก็อยู่ได้หลายปีเนาะชะอมเนาะ จะพาลุยไปดู จะพาลุยไปดูต้นหน่อไม้ ไผ่ค่ะต้นไผ่ จะลุยไปถึงไหมเนาะ นี่ค่ะต้นกระเจี๊ยบยายอุหนาแน่นมาก มาถึงแล้ว ไผ่ซางหม่น หลายเดือนแล้วไม่เห็นเขาออก ยอดออกอะไรมาเลยอะ ใบเขาไม่เหี่ยวนะคะ แต่ว่าไม่มีหน่อ ไม่มีหน่อขึ้นมาให้เห็นเลย เดี๋ยวพาไปดูต้นตรงนู้นอีกต้นหนึ่ง โคกหนองนาเล็กๆ เนี่ย ก็มีทั้งข้าว ข้าวที่จมน้ำไปแล้วตรงนี้ลึกมากเพราะว่าเยอุดันดันดินขึ้นมาทำเป็นโคกค่ะ เอา สูงท่วมหัวเยอุแล้วกระเจี๊ยบ นี่ค่ะอีกต้นหนึ่ง อันนี้ก็ไผ่ซางมน ปลูกไว้บนคันนา บนโคก อืมอันนี้ก็ยังก็ยังไม่มี หน่อปลูกเมื่อตอนเดือนมิถุนา ปลูกตอนเดือนมิถุนาค่ะ ต้นเขาก็สดอยู่นะ ใบก็เขียวสดดีอยู่แต่ว่าไม่ออกหน่อให้เห็นสักทีเลยค่ะ เมื่อไหร่เขาจะโต เมื่อไหร่เขาจะออกหน่อมาให้ชื่นชม นี่ค่ะ เป็นโคกเล็กๆ โคกที่กำลังกำลังเริ่มต้นเนาะ ปีนี้ปีแรก ปีแรกที่ยายอุลงมือทำ เขาบอกว่า ปลูกต้นไม้จะปลูกตอนไหนดี ควรจะปลูกตอนไหนดี เขาก็บอกว่า เออ ปลูกตอนนี้แหละ มันก็ใช่อะเนาะ อะโวคาโด ไม่รอดค่ะ อะโวคาโด จมน้ำไปแล้ว ตาย จมน้ำไปแล้วค่ะทุกคน ไม่รอดค่ะ อะโวคาโด อืม น่าสงสาร ประเดี๋ยวเอามาใส่ใหม่เพราะเม็ดไว้อีกละ นี่ค่ะ พาลุยป่ากระเจี๊ยบมาฝั่งทางนี้ ฝั่งทางนี้เป็น แปลงข้าว ข้าวสวยๆ ข้าวสวย แต่ว่าน้ำเยอะมาก เขาจะเป็นอะไรไหมเนี่ย เขากำลังตั้งท้อง เขาเริ่มตั้งท้องแล้วเนี่ย เขาเริ่มเป็นต้นกลมๆ สูงๆ แทงสูงๆขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วน้ำเยอะแบบนี้ เขาจะเป็นอะไรไหม เป็นข้าวหอมมะลิ กขอสิบห้าค่ะ ใส่ปุ๋ยรอบเดียว รอบสองก็นิดๆ หกไร่ใส่ปุ๋ยไปกระสอบครึ่ง <laughs> ไม่กล้าใส่เยอะค่ะ กลัวเวลาช่วงเก็บเกี่ยวกลัวเขาจะเป็นโรคไหม้คอรวง ทำยากมากเลยข้าวตัวนี้ รอดูผลผลิตค่ะ จะเป็นยังไง โอเคค่ะ วันนี้พาชมต้นข้าวต้นกระเจี๊ยบสวยๆค่ะ คลิปนี้ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามยายอุมือใหม่ด้วยนะคะ กำลังหัดทำคลิปทำ YouTube ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ยายอุด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ